แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานนะคะคุณผู้ชมทั้งภาคอีสานตอนบนและภาคอีสานตอนล่างค่ะด่วนที่สุดเลยการจ่ายเงินแล้วก็ตารางการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวในเงินชดเชยนะคะซึ่งการรับเงินครั้งนี้ค่ะจะได้รับการโอนเงินตั้งแต่งวดที่มีการค้างจ่ายตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามและถึงงวดที่เจ็ดเลยนะคะคุณผู้ชมโดยตารางการจ่ายเงินค่ะอัปเดตถึงวันที่สิบถึงวันที่สิบสามธันวาคมโดยจะมีการแยกอำเภอแยกรายละเอียดให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ทราบด้วยว่าแต่ละวันที่มีการโอนนะคะมีพี่น้องเกษตรกรจะได้รับการโอนจำนวนเท่าไหร่กี่รายแล้วก็มีสาขาอะไรบ้างซึ่งวันนี้มีแผนการจ่ายเงินของวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวข้อมูลการเตรียมโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรมาแล้วค่ะรับเงินเข้ากระเป๋าตุงๆเลยนะคะคุณผู้ชมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้มีจังหวัดอะไรบ้างติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมมีธกสห้าสาขาที่มีแผนการจ่ายเงินออกมาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวแล้วโดยอัปเดตแผนการจ่ายจากธกสจังหวัดศรีสะเกษค่ะใครอยู่จังหวัดศรีสะเกษวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อำเภอนี้เลยนะคะคุณผู้ชมฟังให้ดีค่ะมีการโอนเงินจากธกสจังหวัดศรีสะเกษในวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ด รายค่ะใครจะอยู่ใน แปดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ด รายมีสาขาอะไรบ้างสาขากันทลาลมค่ะโอนวันที่สิบธันวาคม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รายตรวจสอบสถานะการโอนเงินถ้าขึ้นรอดำเนินการนะคะคุณผู้ชมได้รับเงินแน่นอนค่ะสาขากันทลาลมค่ะใครอยู่สาขากันทลาลมฟังค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด รายงวดที่หนึ่งถึงงวดที่เจ็ดเตรียมรับเงินในโครงการประกันรายได้ค่ะพี่น้องเกษตรกรธกสสาขาขุขันธ์ค่ะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า รายสาขาขุขันธ์นี่โอนเยอะสุดเลยนะคะในวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้รับเงินเข้าบัญชีเลยค่ะตรวจสอบเช็คสถานะค่ะสาขาขุนหาญค่ะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่แจ้งทะเบียนเก็บเกี่ยวในช่วงของงวดที่หนึ่งถึงงวดที่เจ็ดนะคะสาขาขุนหาญโอนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเก้า รายค่ะรับเงินเข้าบัญชีค่ะและธกสจังหวัดสาขาศรีสะเกษนะคะคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รายสาห้าสาขานี้กันทราลักษ์กันทราลมขุนหาญขุนขุนหาญขุขันธ์แล้วก็ศรีสะเกษนะคะคุณผู้ชมวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ธกสจังหวัดศรีสะเกษมีแผนการจ่ายโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรค่ะส่วนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละหนึ่งบาทเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าน่าจะมีการโอนวันที่สิบถึงวันที่สิบเจ็ดทั่วประเทศน่าจะมีแผนการจ่ายเงินออกมาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวบางท่าน รับเงินสองเด้งเลยนะคะ ส่วนใครที่แจ้งเก็บเกี่ยวในงวดต่อๆไปที่ไม่มีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงก็จะได้รับเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทก่อนค่ะ วันนี้นำตารางการจ่ายเงิน สิบ ธันวาคมยังคงโอนเงินอย่างต่อเนื่อง พี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคอีสานภาคอีสานใต้นะคะ คุณผู้ชมรับเงินค่ะยินดีด้วยค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมตามตารางแผนการจ่ายเงินขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากธกสจังหวัดศรีสะเกษค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ